ตั้งแต่แรกกันคือเอกแหลงภาษาเจเหอยู่แล้วนะ เอกก็แหลงภาษาเจเหอยู่แล้ว แล้วก็ทีนี้เอกต้องเล่าว่าประวัติของเอกเลยนะ ก็คือว่าเอกอะนะ เกิดที่โรงพยาบาลนรา แล้วก็ย้ายนะ ย้ายหมายถึงว่ากำลังเป็นเด็กอะนะ ที่สุไหง เอกอยู่สุไหง อยู่บ้านไม้ แล้วก็ได้เรียนที่โรงเรียนวัดประดิษฐ์ แล้วก็ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนสอนสมบูรณ์ โรงเรียนเทศบาล 5 ในเมือง สองโรงนี้ แล้วก็ย้ายหลอกมาอยู่ที่สุไหงลาว โรงเรียนวัดประดิษฐ์ลาว แล้วก็ศึกษาต่อ ไปเรียนต่อมัธยมที่โรงเรียนธัญทานนะคะ เอกเรียนที่ธัญทาน จบ ม.6 ปุ๊บ เอกก็ได้ไปศึกษาต่อที่นอร์ทกรุงเทพ ที่ปทุมธานี ที่รังสิตนะคะ แล้วก็เรียนไม่ได้จบ ก็เลยหลอกมาอยู่เริน หลอกมาอยู่เริน มาอยู่โกโลกนะ ก็อันนี้คือคร่าวๆ ของชีวิตของเอกเนาะ เพราะว่าเราต้องทำความรู้จักกันก่อนว่าใครมาจากไหนอะไรพวกนี้ ก็คือนั่นแหละ เอกก็เลยแหลงเจเห เจเหมาเรื่อยๆ ส่วนแม่เอกกันคือแหลงเจเหกับภาษาอีสาน แม่อยู่สุคิริน พ่อนั้นคือเป็นคนสุไหงเลย แหลงภาษาเจเหนั่นแหละ แล้วก็พี่ก็แหลงภาษาเจเหแท้แหละนะ ส่วนเอกที่ทำเกี่ยวกับว่าวิดีโอ <laughs> นึกไม่ออก เกี่ยวกับแบบนี้ละกันเนาะ เล่าเรื่องละกัน เพราะว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าเราต้องทำคอนเทนต์แบบไหน เพราะว่าเราไม่ได้เก่งสายนี้ แต่ว่าถ้าแหลงกันได้อยู่ แต่คือคอนเทนต์อาจจะยาก เพราะไม่รู้ว่าต้องมานั่งตัดคลิป หรือต้องแหลงแพงไหน หรือว่าต้องยังช่องทางที่จะแบบโปรโมทตัวเองแพงไหนอะไรแบบนี้ เอกก็เลยคิดว่านั่งแหลงแบบนี้ละกัน เหมือนแหลงเล่าให้คนอื่นฟังละกัน เอาง่ายๆ ว่าเราเป็นแบบไหน อาจจิมึนๆ มัวๆ มั่ง ตามภาษาคนที่ไม่ได้คนแบบมืออาชีพเหมือนคนอื่นนะนะ ตามนั้นแหละ นี่แหละภาษาเจเหของสุไหงมันก็จะยังใช้คำที่ไม่ได้หวานมาก ไม่ได้หวานมาก อาจจะห้วนๆ แค็มๆ แข็งๆ แต่ก็เป็นภาษาที่น่าฟัง ทุกคนก็จะรู้เลย มันเอกไปเร่ตากใบเนี่ย เพื่อนๆ ที่ตากใบเขาจะรู้เลยว่า อ๋อ นี่แหละภาษาเจเหสุไหง เพราะว่าหนึ่งแหลงเร็ว แหลงแข็ง อะไรพวกเนี้ย ทำให้แตกต่างจากคนที่ตากใบเขาแหลงกัน แต่บางคำก็เอกก็ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าด้วยความที่คำศัพท์ของเขามันออกเสียงอีกแบบนึง ของเอกออกเสียงอีกแบบนึง สำเนียงคนละสำเนียง ก็เลยทำให้แตกต่างกัน นั่นคือภาษาเจเหสุไหง แล้วก็สำเนียงอื่นนะนะ หมายถึงว่าเจเหเหมือนกันแต่สำเนียงอื่น